โยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mindknight Channel ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพากันทำบัคปลูกผักปลูกพืชในจุดจุดเดียวนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับทุกคนก็จะมีประสบปัญหาเหมือนเหมือนกันนะก็คือเราต้องปลูกผักที่หลากหลายมากปลูกพืชหลากหลายชนิดมากเพื่อจะส่ง quest ให้ได้นะเพราะงั้นเราก็จะต้องการพื้นที่ที่มันเอาไว้ปลูกผักแล้วมันก็จะทำให้สวนเรารกปลูกผักได้น้อยนะจำนวนที่ส่งก็จะไม่ครบจะไม่ได้เพราะงั้นผมไปเจอบั๊กบั๊กหนึ่งมาผมไม่ได้ค้นพบด้วยตัวเองหรอกแต่มีคนค้นพบนะแล้วผมก็เอามาทำตามได้ผลด้วยไปกันเลยเดี๋ยวพาไปดูว่ามันคือบั๊กอะไรทำยังไง สำหรับบั๊กนี้นะครับมันต้องใช้เอ่อเก้าอี้นี้นะ เก้าอี้ใบไม้ในการทำแต่ไม่รู้นะว่าเก้าอี้อื่นทำได้ไหมแต่ที่เห็นเขาทำเขาทำเก้าอี้ใบไม้กันเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำปลูกอะไรให้ดู สำหรับคนที่จะเป็นปัญหาเหมือนผมนะก็คือพวกที่เล่นใหม่แล้วก็ไม่มีผลแร่ๆผลดีๆอ่ะผมมีแค่ผล ไม่ไม่ค่อยดีแต้มที่ส่งต้นไม้มันก็เลยแต้มน้อยเราก็เลยต้องอาศัยปลูกผักที่แต้มน้อยๆอ่ะอย่างเช่นสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยส่งเบอร์รี่เราต้องปลูกเยอะๆมันถึงจะทำได้นี่คือพวกที่ผมทำแล้วนะมันจะอยู่จุดเดียวกันอย่างนี้ ตอนนี้มันกำลังให้ส่งดอกไม้เอาดอกทิวลิปก็แล้วกันทิวลิปสีส้มเราก็จะหาจุดที่จะปลูกนะเราก็จะเลื่อนเก้าอี้ไปใกล้ๆเลยเดี๋ยวผมจะปลูกตัวนี้อ่า สำหรับบางคนจะปลูกที่มุมก็เลื่อนเก้าอี้ไปที่มุมแล้วก็หมุนเอา หมุนซ้ายขวาเอาให้มันอยู่ที่มุมแต่ตอนนี้ผมจะปลูกที่นี่ตรงนี้ อ่าพอเราได้ตำแหน่งแล้วว่าจะปลูกเอาชิดๆเลย ชิดๆประมาณนี้ให้เหลือพื้นที่เราก็เข้าไปนั่งพอนั่งเสร็จเราก็จะปรับเก้าอี้ให้มันโน้ม หน้าเข้าไป ให้หัวเราจุ่มอยู่ประมาณนี้ให้พ้นดินมานิดนึงแล้วก็เอานี่ออกแล้วก็ซูมเข้าไปอ่าเราก็จะเจอดินแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็คลิกปลูกได้เลย อ่า ถ้ามันไม่มีเสียงแก๊กๆในการปลูกเราก็เอียง เอียงหาองศามันนะ เอียงเอียงหาองศามัน ถ้าเป็นพวกพืชปลูกขึ้นช้าๆมันจะได้ง่ายมากแต่พืชที่ขึ้นเร็วแบบดอกไม้เนี่ยมันขึ้นมาบังแล้วแป๊บเดียวเราก็ต้อง เอียงหาองศาแต่ถ้าเจอองศาไหนที่มันปลูกได้เรื่อยๆก็แช่ค้างไว้ได้เลยนะ ประมาณนี้ เต็มพื้นที่แล้วทิวลิป แล้วก็เราก็กระโดดออกได้เลยนะกระโดดออกจากเก้าอี้อ่า เนี่ยมันก็จะอยู่จุดเดียวแบบนี้เราก็จะไม่เปลืองพื้นที่ในการปลูกพืชต่างๆสำหรับข้อเสียบั๊กนี้นะเท่าที่ผมใช้มาก็คือถ้าเราปลูกพืชต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราจะใช้ไม้ในการเก็บเราจะ control ยากนิดนึงว่าจะเก็บต้นไหนมันซ้อนกันอยู่อย่างเช่นต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยมันซ้อนๆกัน แต่ก็ยังดีที่ข้างบนมันเป็นใบๆเราก็จะจิ้มตามใบได้ อย่างเช่นมะม่วงอย่างเงี้ยเก็บยากเลย ใบมันบางหมดเลย แล้วก็จะค่อยๆจิ้มหาเอาว่าตรงไหนต้นไหน แต่ถ้าเป็นพืชที่ต่ำๆเราไม่จำเป็นต้องจิ้มเลย เราเข้าไปแล้วก็กด E เก็บได้เลย กด E ค้างแล้วก็เก็บได้เลยนะ พวกนี้จะมีประโยชน์ พวกพืชต่ำๆ แอปเปิลอย่างเงี้ยก็เข้ามาแล้วก็กด E เก็บได้เลย อะไรประมาณนี้ ส่วนถ้าใครอยากจะปลูก เออ มีต้นใหญ่อยู่แล้ว ไม่อยากจะเก็บ ไม่อยากจะปลูกใหม่ อยากเก็บต้นใหญ่ๆไว้ เราก็จะทำบั๊กเข้าไปปลูกในต้นใหญ่ได้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดู เราไม่จำเป็นต้องเก็บเกี่ยวออกแล้วก็ปลูกใหม่ เราก็แค่อยากปลูกข้างในจิ้มเข้าไปอย่างนี้เลย แล้วเรานั่งไม่ได้ใช่ไหม เราก็จะหันเก้าอี้มาก่อนฮะ แล้วเราก็นั่ง แล้วเราก็จะหันเก้าอี้เข้าไป อย่างนี้ แล้วก็จะโน้มหน้าเข้าไปอย่างนี้ ให้หน้าจุ่มอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็ซูมเข้าไป มันก็จะไปเจอดินข้างใน อย่างนี้เราก็ปลูกได้อีกนะ อ่า ประมาณนี้ นี่แหละผมก็ใช้สูตรนี้แหละในการปลูกต้นมะพร้าว เพราะว่าผมไม่อยากเอาต้นใหญ่ออก นี่แหละครับ บั๊กนี้ก็มีประมาณนี้นะ ไว้สำหรับ เอ่อ เคลียร์พื้นที่ไม่ให้พื้นที่รก เราก็จะได้พื้นที่ในการปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นนะ ผมว่าบั๊กนี้มันเหมาะสำหรับพืชแบบนี้มากกว่า พืช พืชเก็บเกี่ยวต้นเตี้ยๆ ถ้าได้ต้นสูงมาเนี่ย อ๋อ ซ้อนกันเก็บลำบากมาก เนี่ยเหมือนแก้วมังกรเนี่ย แก้วมังกรมันต้นสูงเรากด E เก็บไม่ค่อยได้ ต้องปีนขึ้นไปเก็บ แล้วพอจะใช้ที่เก็บแบบมือแบบเนี้ย เราก็เล็งยากอีกว่าต้นไหนเป็นต้นไหน ต้องมาเล็งตามใบเอา อย่างนี้ก็เล็งยาก ก็แล้วแต่ทุกคนจะไปปรับใช้กันเอานะ สำหรับอัปเดตบั๊กนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะวันนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะ อยากให้ยอดถึง ห้าร้อย ซับไวๆนะครับผม สำหรับใครที่คอมเมนต์อยากให้เล่นเกมนั้นเกมนี้ใน Roblox ก็คอมเมนต์กันไม่ได้นะครับผม หรือแนะนำการทำสวนแบบไหนแบบไหนก็แนะนำกันไม่ได้นะครับผม ผมก็มือใหม่ที่เข้ามาเล่นนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้ขอขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม บาย